สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงเวลา 10 โมงครับ วันนี้วันรวยนะครับ วันรวยวันรวย เดี๋ยวมาดูฐานที่ตั้งเวทีนะครับ ทีมงานเรามาถึงครบกันหมดแล้วนะครับ กำลังจะตั้งเวที นะครับกำลังจะตั้งเวที บรรยากาศ ทีมงานเรานะครับเมื่อคืนนี้หลังจากเจอพายุฝนนะครับ โอ้เมื่อคืนเจอพายุฝนอย่างหนักนะครับ วันนี้แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ครับ ตากแดดสนั่น กำลังจะตั้งเวที บรรยากาศสดๆนะครับ สู้สู้สู้ต่อไป ไม่ใช่ติง
ดีค่ะ
คลิปแรกแหกหมานกำลังตื่น โอ้
โอ้ยคือสิตื่นสวยคักแท้เสียดี
อาดนะครับ ไปนอน นอนเหรียญรับ มันสิตั้งเวทีแล้วบ่นี่
แม่นจะมาฮอด
อืม 10 โมง
ฮอดเพิ่นก็สิตั้งเลยล่ะแต่ว่ามันนั่น
10 โมงอะเนาะ ขอบคุณกำลังใจนะครับ โอ้
หยังบ่ต้องซ่าน้ำพุ่นไปเก็บของเจ้าของพุ่น
สุดยอดแล้วครับ
บ่ได้ด่าไปเก็บของเจ้าของพุ่น
เออเออเออ เอาท่านบ่เมื่อคืนนี่
ฮะ
เอาท่านบ่เมื่อคืนนี่
ของหลาเอาท่านอยู่พอหลาบ่ได้ย้ายหลาย้
โอ โอ้
เดี๋ยวนี้ถ้าผ้าใบปูนั่ง
แดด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  เอ้า พ่อท็อปสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ ฮะ
ง่าย
สบายดีผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
พ่อเพิ่งอาบน้ำมา
เหรอ อะไร
ให้ทีมงาน
โอ้นี่ไงเพียดี
เอ้า
เพียดี เพียดี
ไป
สวัสดีครับผม
เอามาให้พ่อเป็นไทย
โอ้ขอบคุณครับอะไรนะ
ลาบ
โอ้ย
อ่ะคนละชุดแม่ปีอยู่ไหนอะคะเนี่ย
ไม่ปีโอ้นอนไหนไม่รู้นะ
มายัง อ่ะอันนี้ขนมจีนด้วย
ขอบคุณครับผม
ดูตลอดเลย พอดีมาตกชุดนั้นไม่ได้มา
ขอบคุณครับ พ่อท็อปเอาเครื่องดื่มมาให้
โอ้ย นานไหมวะ
ไปเอา
โอ้ยขนลุกพอทำไข่มาก
ขอบ
สวัสดีครับยาย
สวัสดีครับเพิ่งนอนเพิ่งตื่น พ่อยุทธนี่พ่อยศนี่พ่อยศเนี่ย
รักกันจริง
นั่นเด้พ่อยศน่ะนั่นเด้นั่น
รักกันจริงนะ
รักกันจริงนะ
นอนตื่น
รักกันจริงตอนมาเมื่อคืนนี้หายไปไหนตอนบื้อบื้อมาเนี่ย
เนี่ย โอ้ขึ้นรถแล้ว
รักกันจริง
ไปเอาอาหนามนะพ่อท็อป
โอ้พอท็อปสุดยอดเลย
พ่อ มา เพชรดีมา
พ่อเพิ่งนอนตื่น
เหรอ โอ้เพชรดีเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้เลิศเลิศ
โอ้ ทีมงาน
แหกมาแล้ว
รับบนอนแหกมันแล้ว
ตั้งไปที่เซ็ตซอยจูจ้อ
โอ มีน้ำแข็งพร้อมโอ้
ทุกคนทุกคน
อ้าว
ครับผม
ต้องการก็ทานได้เพราะกัน
ครับครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเดินไปตรงนั้นแหละตามนั้นแหละ
เดี๋ยวนี่มีอีกเนี่ย M150 M150 ผู้สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการ
โอ้ย เป็นทางการแล้วใช่ไหม
ไปนั่งไหนอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ผมนั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้นี่พ่อ
พ่อไปนั่งด้วยสักแป๊บรอ
นี่นั่งเล่นเนี่ยไป
ลูกสาวตื่นก่อน
นี่มันมีโต๊ะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรถจอดนู่นดีกว่า
จอดนี่แหละ ฮะครับผมรออยู่นี่เด้อ พ่อท็อปมาเล่นด้วยนะครับผม จอดนี่แหละพ่อ สวัสดีครับ โอ้เปิดเพลงไหม เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ๋อแต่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  แต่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  เดี๋ยว
หนูหยุดก่อน หนูไลฟ์อยู่ปะหนูไลฟ์อยู่ปะ
ครับผม ไม่ครับ
เนอะ
ว่าไงครับ
ไม่พี่คือซื้อของมาฝาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เออ แล้วพี่อยากได้บัญชีแม่หน่อยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจดให้พี่ที
311348 ครับผมครับผม
เออเพราะว่าพี่อยากจะทำกฐินกับเขาเออนั่นแหละ
โอ้ครับผมครับผมครับผมครับ
หนูไลฟ์ก่อนก็ได้ลูกไลฟ์ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรมันจะเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่อจอดไหนพ่อ จอดไหน ตอนนี้ก็ได้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย OFFICIAL นะครับผม ขอบคุณพี่น้องปองป้ายสุขุมสุขคนมาแรงมะมวนน้ำกันนะครับผมอยู่ที่ ตลาดเสริมสุขบางบ่อ ตลาดเสริมสุขบางบ่อนะครับผมจดจัดฟาสบึมนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับวันนี้เจอกันแน่นอนทีมงาน เรากำลัง ตั้งเวทีนะครับผม วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับโอ้เปิดเพลงเปิดเพลงเมิดมือเมิดเว้น โอ้จุดจวดจ้าดฟาสบึ้ม อ่าฮะ ฮะ เออM150เนี่ย
กินจะเต็มร้อย ฮะ
M150
กินจะเต็มร้อยเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับโอ้ยผมมาเปิดเพลงยังบุ
จาก
M150
ดีต่อใจดี
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยครับผม
ทีมงานก่อน
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยครับผม คู่รักแห่งปีไปไหนไปไหนอ่ะ จ้า อีโกเขี้ยวนะมึงเนาะ พี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุมสุขคนอย่าลืมให้กำลังแรงใจครับวันนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับผมเข้ากลุ่มปิดกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสวัสดีครับผม